น่ารักจังเลยมาเพลงเป่าปากให้ฟังด้วย โอ้โหเดี๋ยวได้รางวัลลูก
โอ้ยเก่งจังเลย
พี่ใจดีให้รางวัล นะพี่ใจดีให้รางวัลแล้ว
จับหลานนะเด้อ
รางวัลไม่หลบไป ช้าๆแล้วช้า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 ๆเห็นไหมพี่ใจดีให้รางวัล ขอบคุณครับหวานๆด้วยครับหวานๆ อ่า
หวานหวาน
อ่า ใครขี้เกียจก็ไม่ให้รางวัล
ใครขี้เกียจมาให้รางวัล
เกียจหนูเลยนะ ใครจะจับยื่นมือมาครับเดี๋ยวเอางวงให้จับครับ จับส้มตำ เลย ใครอยากให้รางวัลก็ให้ได้ครับ ได้เป็นค่าอาหารก็ได้
อ่าวันนี้อยู่กับปกป้องปกป้องกับพี่นิว จับมือ
จับมือแล้วพี่เขียวจับมือแล้ว
จับมือหน่อย
ถ่ายรูปมาจับไว้นานๆลูก
อ้าวปกป้องจับมือเก่งจังเลยพี่ชมพู่ก็เก่ง
จับสัมผัสได้เลยครับใครจะจับยื่นมือมาเลยครับ ใครจะมาถ่ายรูปแล้ว พี่ใจดีให้รางวัล
ออกไกล
ให้รางวัลก็ให้ได้นะครับ ครับไปหยิบได้ครับ แต่โอ้แซ่ว่างานเนื้อแซ่ เริ่มเชี่ยแล้วแซ่ให้
คือ ปลาเขมรซะ
ก้มแล้วต้องครับ
สูบบุหรี่ก่อนเพิ่นว่า
โอ้แซ่ เราจะจับยื่นมือมาเลยครับมาเชิญที่จับมือด้วย เดี๋ยวพี่ใจดีน่ารักจังเลยมาเพลงเป่าปากให้ฟังด้วย โอ้โห
โอ้ยเก่งจังเลย
เดี๋ยวได้รางวัลลูก พี่ใจดีให้รางวัล นะพี่ใจดีให้รางวัลแล้ว
จับหลานนะเด้อ
รางวัลไม่หลบไป ช้าๆแล้วช้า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 ๆเห็นไหมพี่ใจดีให้รางวัล ขอบคุณครับหวานๆด้วยครับหวานๆ อ่า
หวานหวาน
อ่า ใครขี้เกียจก็ไม่ให้รางวัล
ใครขี้เกียจมาให้รางวัล
เกียจหนูเลยนะ ใครจะจับยื่นมือมาครับเดี๋ยวเอางวงให้จับครับ จับส้มตำ เลย ใครอยากให้รางวัลก็ให้ได้ครับ ได้เป็นค่าอาหารก็ได้
อ่าวันนี้อยู่กับปกป้องปกป้องกับพี่นิว จับมือ
จับมือแล้วพี่เขียวจับมือแล้ว
จับมือหน่อย
ถ่ายรูปมาจับไว้นานๆ
อ้าวปกป้องจับมือ เก่งจังเลย พี่ชมพู่ก็เก่ง
จับสัมผัสได้เลยครับใครจะจับยื่นมือมาเลยครับ ใครจะไม่ถ่ายรูปแล้ว พี่ใจดีให้รางวัล
ออกด้วยกัน
ให้รางวัลก็ให้ได้นะครับ ครับไปหมดได้ครับ แต่ว่าแซ่ว่างานเนื้อแซ่ เริ่มที่แล้วแซ่ให้
สูบ ปลาเขมรซะ
ก้มแล้วต้องครับ
สูบบุหรี่ก่อนเพิ่นว่า
โอ้แซ่ เราจะจับยื่นมือมาเลยครับมาเชิญที่จับมือด้วย เดี๋ยวพี่ใจดีให้